มีตำรวจมาร้องเรียนผมนะตำรวจนี่ร้องเรียนผมเยอะมากก็ถูกข้ามหัวไปเพื่อนร่วมรุ่นก็แซงไปตลอด คุณรู้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันยังไม่มีเรื่องอื้อฉาวในคุณสุรเชษฐ์เนี่ย มีตำรวจมาร้องเรียนผมนะตำรวจนี่ร้องเรียนผมเยอะมากเลย นะเกี่ยวกับคุณสุรเชษฐ์เนี่ย นะหลายประเด็นนะผมไม่อยากพูด แต่ผมได้รับเรื่องมาเยอะนะเกี่ยวกับคุณสุรเชษฐ์ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสุรเชษฐ์นี่จะเป็นที่รักที่พอใจที่ชื่นชอบของตำรวจนะตำรวจจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ชอบคุณสุรเชษฐ์นะเพราะว่าเขามองว่าคุณสุรเชษฐ์เนี่ย เติบโตเร็วเกินไปข้ามหัว นะครับ อดีตผู้บังคับบัญชาบางคนเคยเป็นผู้บังคับบัญชาด้วยตอนนี้ก็ถูกข้ามหัวไปเพื่อนร่วมรุ่นก็แซงไปตลอดอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณสุรเชษฐ์ เติบโตมานะครับรวดเร็วจริงไหมแต่ก็ดูก็แล้วกันเนี่ยใครๆก็เชื่อว่าเร็วแต่เติบโตมาเนี่ย การขึ้นมาสู่ตำแหน่งเนี่ยมันขึ้นมาถูกต้อง ตามกฎหมายไหมตามระเบียบของตลไหมอันนี้ก็ต้องว่ากันไป นะแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะผมก็ได้รับข้อมูลมานะตั้งนานแล้วนะเขามาร้องเรียนผมตั้งนานแล้ว
ครับ มาตั้งนานแล้ว ผู้การไพโรจน์ช่วยอธิบายแทนบิ๊กโจ๊กหน่อยได้ไหมเส้นทางการเติบโตทางราชการ
นะครับ
ไปดูเลยครับว่าของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะไม่มีคำว่ายกเว้นกฎกฎกตล ขึ้นมาตามกฎกตลในในทุกขั้นตอนไม่มีคำว่าขอยกเว้น กฎกตลให้กี่ปีท่านก็มาตามที่กฎวาง
แล้วคำว่าโตติดจรวดมันติดตัวบิ๊กโจ๊กได้ยังไง
คือเขาเรียกว่าครบได้ฮะ คือครบครบพออันนี้ว่าสี่ปีขึ้นครบได้เลย
อ๋อไม่ต้องรอ
เพราะ ไม่ต้องรอบางคนเนี่ยสี่สี่ปีครบไม่ได้ก็คือไปห้าหกเจ็ดแต่พวกนี้เขาเรียกว่าครบได้ แต่ส่วนว่าเราจะพูดว่าครบไม่ได้จริงๆแล้วจะเป็นส่วนที่ครบได้ตามกฎกตลทุกประการ
แล้วใครที่ยกเว้น
ยืนยัน ไทยที่ยกเว้นก็
บอกชื่อมาดิ
ก็เยอะแยะฮะพี่ไปหาแล้วกันนะครับก็ที่ยกเว้นมีเยอะแยะฮะที่ที่เห็นมาในช่วงหลังฮะ
เออเอาในในมุมผู้การไพโรจน์ก็คืออย่างน้อยบิ๊กโจ๊กแกก็ใช้ใช้เกณฑ์ขั้นขั้นต่ำสุดของกฎกตรอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
พอครองยศนี้ครบตำแหน่งนี้ครบปุ๊บขึ้นขึ้นขึ้นมันก็ไม่ได้ข้ามก็ในเมื่อกฎเป็นแบบนี้
ก็เขาเรียกว่าครบได้
และเข้าใจว่าก็คงมีคำอธิบายตามมามันก็อยู่ที่ผลงานด้วยพอครบปุ๊บผู้บังคับบัญชาเห็น
ใช่
ก็ให้ขึ้นถูกไหมก็ไม่ได้ข้ามหัวใครมาคนอื่นไม่ได้จะมามาโทษบิ๊กโจ๊กได้ยังไงถูก
ใช่ใช่